สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับรายวิชาภาษาไทยนะครับ วันนี้ก็จะยังคงอยู่ในเรื่องของการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเนื้อหาจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นในเรื่องของหลักการเขียนนะครับ แต่ในเนื้อหาของคลิปนี้เนี่ยจะเป็นหลักของการ เกณฑ์ในเรื่องของการให้คะแนนนะครับ ว่านักเรียนจะเขียนมาอย่างไร แล้วถึงจะได้คะแนนตามเกณฑ์ที่เขาต้องการนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาดูกันเลยนะครับ ว่ามันมีเกณฑ์อะไรบ้างนะครับ นะครับ ในส่วนของลักษณะเครื่องมือนะครับ จะเป็นการเขียนเรื่องตามจินตนาการจากประเด็นที่กำหนดให้นะครับ ด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ความยาวนะครับ9ถึง10นะครับ ย้ำเลย ตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะครับ ความยาวอยู่ที่9ถึง10 บรรทัด แสดงว่านักเรียนอาจจะเขียน 9 ก็ได้นะครับ 9 ครึ่งก็ได้ หรือว่า 10 บรรทัดเต็มก็ได้ แต่ถ้าเกิน 10 บรรทัดเนี่ยเราก็จะถือว่าไม่ตรงตาม คำสั่งนะครับ หรือว่านักเรียนเขียนแค่ 8 บรรทัดเนี่ยก็ถือว่าไม่ตรงตามคำสั่งนะครับ พร้อมทั้งตั้งชื่อจะต้องมีการตั้งชื่อเรื่องให้เหมาะสมด้วยนะครับคำว่าเหมาะสมในที่นี้ก็คือสอดคล้องกับเรื่องนั่นเองนะครับ ให้ใช้เวลาเขียนแค่ 20 นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่นักเรียนเขียนเนี่ยให้นักเรียนจับเวลาในการเขียนด้วยนะครับ ให้ใช้เวลาแค่ 20 นาทีนะครับ มาดูต่อมานะครับ ในเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าต้องตั้งชื่อเรื่อง ตั้งชื่อเรื่องเนี่ยก็มีเกณฑ์ย่อยอยู่ด้วยกัน 2 ข้อนะครับ ข้อที่ 1.1 เนี่ยเขาบอกว่าชื่อเรื่องมีคำที่สื่อความหมายที่ตรงหรือสอดคล้องกับประเด็นที่กำหนดให้ แสดงว่าในชื่อเรื่องเนี่ยจะต้องมีคำที่สอดคล้องกับเรื่องของเราที่เราแต่งนะครับ ข้อที่2เขาบอกว่าใช้คำวลีประโยคหรือข้อความถูกต้องตามหลักการใช้ภาษาไทยนั่นเองนะครับ ก็คือใช้คำที่ถูกต้องประโยคที่ถูกต้องสื่อความหมายได้ถูกต้องนะครับ ถ้านักเรียนปฏิบัติได้ 2 ข้อนี้ครบถ้วนนะครับ นักเรียนก็จะได้ 2 คะแนนเต็ม หรือว่าเหมือนกับเกณฑ์ในข้อนี้ครับ นักเรียนก็จะได้ 2 คะแนนเต็มนั่นเองนะครับ แต่ถ้านักเรียนทำได้เพียงแค่ 1 ข้อ นักเรียนก็จะได้แค่ 1 คะแนนนะครับ ข้อนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยคะแนนเต็มของมันคือ 2 นั่นเองนะครับ ต่อมา ในเกณฑ์ข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่าสาระสำคัญของเรื่อง อันนี้จะเป็นในส่วนของเนื้อหาแล้วนะครับ สาระสำคัญของเรื่องเนี่ยก็จะมีเกณฑ์อยู่ด้วยกัน 5 ข้อนะครับ ข้อที่ 1เขาบอกว่าลำดับความคิดอย่างต่อเนื่องเห็นไหมใช้ความรู้เดิมเลยที่คุณครูสอนในคลิปที่แล้วก็คือจะเรื่องจะต้องมีความต่อเนื่องกันมีลำดับเหตุการณ์นะครับ ถ้ามีลำดับเหตุการณ์ก็ถือว่าผ่านข้อนี้นำเสนอเนื้อหาตรงประเด็นที่กำหนด พูดถึงเรื่องอะไรก็ ให้เขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็เขียนเกี่ยวกับเรื่องนั้นมานะครับถ้าตรงประเด็นก็ได้คะแนนในส่วนของข้อนี้ไปต่อมาเนื้อหามีความสัมพันธ์กับประเด็นที่ กำหนดเนื้อหาเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันนะไม่นอกเรื่องไม่ฉีกแนวออกไปนะครับถ้าตรงประเด็นก็ได้อีกข้อหนึ่งต่อมามีความเป็นเหตุและผลมีความเป็นเหตุเป็นผลอันนี้เกิดขึ้นเป็นเพราะอันนี้นะผลแบบนี้จึงเกิดขึ้นแบบนี้ครับมีความเป็นเหตุเป็นผลในเรื่องต่อมามีการนำเสนอแนวคิดใหม่ๆว่าเป็นอย่างไรเรื่องที่มีความน่าสนใจนะครับถ้านักเรียนปฏิบัติได้ครบ5ข้อ นักเรียนก็จะได้5คะแนนแสดงว่าในเกณฑ์ข้อนี้คะแนนเต็มเท่าไหร่ครับโอ้5คะแนนเลยกับเมื่อกี้2เป็น7แล้วถูกไหมครับแต่ถ้านักเรียนทำได้แค่4ข้อก็ได้4 3ข้อได้3ถ้า2ข้อก็ได้2แต่ถ้าได้ข้อเดียวก็ได้1เห็นไหมครับมันถือว่าเป็นข้อละ1คะแนนเลยถ้านักเรียนพยายามเก็บเรื่องเหล่านี้ครบหรือว่าเอาหลักตามที่คุณครูสอนมาเขียนให้ครบเนี่ยนักเรียนก็จะได้คะแนนเต็มในเรื่องของสาระสำคัญ นะครับต่อมานะครับต่อมาเป็นเกณฑ์อีก3ข้อที่เหลือนะครับเกณฑ์เนี่ยจะมีทั้งหมด5ข้อเมื่อกี้ผ่านข้อ1ข้อ2มาแล้วก็จำนวนเท่าไหร่ละครับ7คะแนนถูกไหมครับ2กับ2กับ5เป็น7มาเหลือเกณฑ์อีก3ข้อก็คือข้อที่3ข้อที่4และก็ข้อที่5นะครับ ข้อที่3เนี่ยเขาบอกว่าในเรื่องของการใช้ภาษา ข้อนี้เนี่ยคะแนนเต็ม3คะแนนเห็นไหม3คะแนน3กับ7เมื่อกี้ก็กลายเป็น10แล้วถูกไหมครับมาดูว่า3คะแนนนี้นักเรียนจะได้อย่างไรบ้างนะครับการใช้ภาษาเนี่ยจะต้องเลือกใช้คำได้ถูกต้อง และ สละสลวย ก็คือใช้ภาษาที่ถูกต้องนะครับเลือกใช้คำที่ถูกต้องตรงตามความหมายนะครับแล้วก็ใช้คำที่ไพเราะ ต่อมาใช้ประโยคสื่อความหมายได้แสดงว่าเขียนประโยคที่สื่อความหมายได้บอกเนื้อหาของเรื่องได้ต่อมาเขียนเว้นวรรคตอนได้ถูกต้องและไม่ฉีกคำ เว้นวรรคตอนเว้นวรรคยังไง และไม่ฉีกคำการที่เขียนไม่ฉีกคำอย่างเช่นพอเราจะเขียนคำว่าโรงเรียนแต่คำว่าโรงของเราเนี่ยจบแค่ตรงนี้แล้วเนื้อหาไม่พอแล้วเรามาเขียนคำว่าเรียนตรงนี้แบบนี้ครับเราถือว่าการเขียนโรงเรียนคนละบรรทัดแบบนี้คือการฉีกคำถ้านักเรียนเขียนฉีกคำมาเนี่ยนักเรียนก็จะโดนตัดคะแนนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำได้ตามเกณฑ์นี้3ข้อนักเรียนก็ได้3คะแนนแต่ถ้าหายไปข้อ1ก็ได้แค่2หรือว่าถ้าหายไป2ข้อนักเรียนก็จะได้แค่1นะครับต่อมาในข้อที่4การเขียนสะกดคำสะกดคำนี้ก็คือเป็นการเขียนคำนั่นเองนะครับซึ่งเขาบอกว่าเขียนผิดซ้ำให้นับเป็น1อย่างเช่นนักเรียนเขียนคำว่ามหัศจรรย์แบบนี้ครับแต่นักเรียนเขียนผิดซึ่งบังเอิญว่านักเรียนเนี่ยเขียนคำว่ามหัศจรรย์หลายที่ ใน การเขียนเรื่องนี้ก็ให้นับเป็นแค่1นะครับก็คือว่านักเรียนเนี่ยผิดคำว่ามหัศจรรย์1คำแต่ถ้านักเรียนเขียนครบได้ถูกต้องทุกคำเลยนักเรียนก็จะได้3คะแนนเต็มเป็นเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้13คะแนนแล้วใช่ไหมเขียนถูกต้องทุกคำเนี่ยได้3คะแนนเต็มเพราะข้อนี้เต็ม3แต่ถ้าผิด1ถึง2คำนักเรียนจะได้แค่2หรือผิด3คำขึ้นไปนักเรียนก็จะได้แค่1นะครับอันนี้ก็จะต้องระวังถ้าเขียนไม่ผิดเลยนะครับก็ถือว่าได้คะแนน3คะแนนเต็ม ต่อมานะครับเกณฑ์ข้อสุดท้ายในเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อย และถูกต้องตามคำชี้แจงนี่ก็คือสิ่งที่ครูชี้แจงอยู่ถ้านักเรียนปฏิบัติได้ถูกต้องแล้วก็มีความเป็นระเบียบเนี่ยนักเรียนจะได้คะแนนข้อนี้ฟรีๆไปเลย3คะแนนนะครับ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยเช่นเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือเขียนตัวอักษรที่อ่านง่ายมีหัวก็เขียนมีหัว ลากหางเป็นยังไงไม้หันอากาศอยู่ตรงไหนวรรณยุกต์อยู่ตรงไหนเขียนถูกต้องอ่านง่าย นะครับก็จะได้ไป1ข้อสะอาดเรียบร้อยสะอาดเรียบร้อยเป็นยังไงเอ่ยคือไม่ลบให้เลอะเทอะ ไม่เปื้อนแบบนี้ครับ เราก็จะได้คะแนนข้อนี้ไปต่อมาเขียนได้ตามจำนวนที่กำหนด จำนวนที่กำหนดครูก็กำหนดแล้วเมื่อกี้ว่า9ถึง10บรรทัดถูกไหมครับ ถ้านักเรียนปฏิบัติได้ครบตามทั้ง3ข้อนี้นักเรียนก็จะได้คะแนน3คะแนนนะครับเนี่ย3คะแนนเพราะข้อนี้เต็ม3เหมือนกัน รวมกันเป็นแล้วรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ16คะแนนนั่นเองนะครับการเขียนเรื่องตามจินตนาการแต่ถ้านักเรียนทำได้แค่2ข้อก็ได้2คะแนนทำได้1ข้อก็ได้1คะแนนนั่นเองนะครับเห็นไหมคะแนนเต็ม16คะแนนแล้วคราวนี้นะครับก็จะมาอยู่ในช่วงของเกณฑ์มาดูว่าช่วงเกณฑ์เป็นยังไงนะครับเกณฑ์ของระดับคะแนนนะครับถ้านักเรียนทำได้อยู่ในช่วง12ถึง16คะแนนถือว่านักเรียนมีทักษะการเขียนใน เรื่องใน เกณฑ์ที่ดีมากนะครับแต่ถ้าอยู่ในช่วงของ8ถึง11นักเรียนจะอยู่ในเกณฑ์ดีหรือ4ถึง7จะอยู่ในเกณฑ์พอใช้หรือถ้า0ถึง3คะแนนเนี่ยก็จะอยู่ในเกณฑ์ปรับปรุงนะครับ ครูเชื่อเหลือเกินว่าไม่อยากให้นักเรียนอยู่ในเกณฑ์นี้นะครับอยากจะให้นักเรียนเนี่ยอยู่ใน2เกณฑ์นี้เป็นหลักหรือทางที่ดีเนี่ยอยากจะให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยทุกคนนะครับอยู่ที่ความตั้งใจนะครับก็ให้นักเรียนเนี่ยกลับไปทบทวนในคลิปที่แล้วที่ครูเนี่ยสอนเรื่องหลักการ ในเรื่องของการเขียนจินตนาการนะครับเขียนตามจินตนาการเขียนเรื่องจากภาพก็เอาความรู้เรื่องนั้นเนี่ยมาใช้แล้วบวกกับคลิปนี้ในเรื่องของเกณฑ์ในการให้คะแนน นะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยเขียนได้ตรงประเด็นและตรงตามเกณฑ์ตามที่เขาต้องการให้คะแนนนะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยไม่ต้องถูกตัดคะแนนอยากจะให้ได้เต็มกันทุกคนนะครับทั้งหมดเลยนะครับมาดูคราวนี้คำสั่งครับ คำชี้แจงนะครับนี่คือภาระงานนะครับก็คือหัวข้อที่คุณครูจะให้เขียนนั่นเอง ให้นักเรียนเขียนเรื่องตามจินตนาการในประเด็น นั่นก็คือหัวข้อเรื่องนั่นเองชีวิตต้องเปลี่ยนลดเสี่ยงโควิด -19 เมื่อได้ยินคำนี้แล้วนักเรียนเกิดจินตนาการเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงให้ใช้ความรู้ที่สอนไปในคลิปที่แล้วกับคลิปนี้นะครับเขียนเรื่องตามจินตนาการเรื่องนี้ออกมาชีวิตต้องเปลี่ยนลดเสี่ยงโควิด -19 นะครับด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัด9ด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดความยาว 9 ถึง 10 บรรทัดและตั้งชื่อให้เหมาะสมใช้เวลา 20 นาที ชื่อเรื่องไม่ถือว่าเป็นบรรทัดนะครับไม่ใช่ว่าหลายคนบอกว่าอ๋อได้ชื่อเรื่องบรรทัดหนึ่งแล้วเขียนแค่8ไม่ใช่นะครับชื่อเรื่องเนี่ยก็นอกเหนือไปจาก9ถึง10 บรรทัดนี้นะครับก็ตั้งชื่อเรื่องให้เหมาะสม นะครับไม่ใช่เอาชื่อประเด็นของครูไปตั้งเป็นชื่อเรื่องนะครับไม่ใช่นะครับการตั้งชื่อเรื่องก็จะต้องตั้งให้สอดคล้องหรือว่ามีคำที่สื่อกับเกี่ยวกับเรื่องที่เราเขียนนะครับเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยหวังว่าคงทำกันได้นะครับในวันนี้ก็ให้นักเรียนเขียนเรื่องตามจินตนาการในเรื่องที่ครูกำหนดให้หัวข้อที่ครูกำหนดให้ก็คือชีวิตต้องเปลี่ยนลดเสี่ยงโควิด -19 นะครับให้เขียนลงในสมุดความยาว9ถึง10 บรรทัดโดยที่ไม่ต้องเขียนเว้นบรรทัดนะครับเขียนด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะครับวันนี้ก็ขอจบ การสอนในเรื่องของเกณฑ์การเขียน เรื่องตามจินตนาการไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ให้นักเรียนกลับไปฝึกนะครับแล้วก็เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย